พวกเราเปลี่ยนใจได้นะ
ไม่ก็ลองลงมาแค่นี้เฉยี่
น ไงพี่จักรโอ้โห โอ้โหพี่จักร
ไม่ขัดแล้ว ลองเข้าได้ก็ได้ลองมา ได้อยู่
เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง JC ข้าววิ่งครับเราเดินทางกันมาที่ภูเขาหินปะการังครับที่อยู่อำเภอชนแดนนะครับผม ก็วันนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างจะ หนาวนะครับเรามาช่วงเช้ากันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับในภูเขาหินปะการังครับว่ามีจุดสนใจอะไรน่าสนใจบ้างและเป็นที่ มีจุดไฮไลท์หลายจุดครับเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแนวป่าเขาธรรมชาตินะครับก็ตามสไตล์ช่อง JC คาวินครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Let's go ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่บริเวณนะครับในเขตพื้นที่ภูเขาหินปะการังนะครับก็เป็นชุมชนการท่องเที่ยวนะครับโอท็อปนววิถีนะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับในหมู่บ้านนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็สามารถเข้ามาชมการท่องเที่ยวได้ที่นี่นะครับ ได้คุยกับลุงที่ดูแลพื้นที่อยู่ที่นี่นะครับ พื้นที่บริเวณหุบเขาปะการังหรือว่าภูเขาหินปะการังเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนครับส่วนแรกเป็นเขานะครับเขาที่ลูกที่1เนี่ยจะมีบันไดเหล็กทอดยาวไปให้นะครับและลูกที่2เนี่ยจะเป็นทางที่ค่อนข้างจะต้องเดินเท้าไป ก็ประมาณ1กิโลนะครับจะเข้าในพื้นที่เขาลูกที่2ลูกที่2นั้นลุงบอกว่าพื้นที่สวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับภูเขาหินปะการังครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในครับว่ามีการจัดนิทรรศการอะไรบ้างข้างในนี้นะครับผม ก็เข้ามาข้างในนะครับเมื่อกี้ก็ขออนุญาตลุงที่ดูแลพื้นที่เรียบร้อยนะครับบอกข้างในก็จะมีการจัดแสดงต่างๆของภูเขาหินปะการังที่นี่นะครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าเขาหน่อนะครับ ก่อนเราจะขึ้นไปสถานที่บนยอดเขาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆครับ เราต้องมากราบสักการะเจ้าที่เจ้าทางนะครับขออนุญาตขึ้นเพื่อทำการท่องเที่ยวนะครับหรือ เพื่อทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่ รู้เท่าไม่ถึงการก็กราบขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางนะครับในการขึ้นเขาแต่ละครั้งเราก็จะขอกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าไปที่ภูเขาหินปะการังลูกสองครับ ก็วันนี้เราใช้รถผิดประเภทนะครับผม เราไม่ได้เอาเอนดูโรมานะครับ วันนี้เรามาสายลำบาก ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดทางมอเตอร์ไซค์เข้าไปถึงนะครับเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะเดินเท้าเข้าไปข้างในกันครับเพื่อไปดู ภูเขาหินปะการังลูกที่2แห่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนจะไปดูแต่ลูกที่1ครับลูก2เดินทางค่อนข้างระยะไกลนะครับการเดินทางเข้ามานั้นก็ประมาณ เห็นลุงบอกว่า 1,000 เมตรนะครับหรือว่า1 กิโลนี่เองก็เหนื่อยนะครับการเดินเข้ามา วันนี้เราก็ เอามอเตอร์ไซค์รถแม่บ้านเช่นเคยนะครับเพื่อเข้าไปข้างใน ไปชมจุดชมวิวที่ภูเขาปะการังนะครับ วันนี้เราก็มาเหมือนเดิมครับ มาเชือดกันอีกแล้วครับผมเชือดน้อยๆเส้นทางสั้นๆกับดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับ
โอ้โหไม่เว้นกันเลยนะ3 อาทิตย์ติดกันแล้วพี่
เอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้จำไม่ลงมาใช่ไหม
หินมันเยอะอันเนี้ยผมเนี่ยผมยอมเดินดู จากสภาพ
ก็บอกว่าถ้าเดินลงมาเมื่อกี้ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ
เออ
ผมบอกก็ดีแล้ว
แต่ แต่มันใกล้ๆหน่อย
กัดฟันเอามอไซค์ลงมากันหน่อย
โอ้
ก็
เหนื่อย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในครับว่าจะคุ้มค่าเหนื่อยไหม โอเค บาย ตอนนี้เราก็มาถึงหุบเขาลูกที่2ครับ มาอยู่ตรงบริเวณที่มี หินปะการังครับ รูปทรงอันแปลกสวยงามนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดที่5นะครับผม มีทั้งถ้ำและมีทั้งหินปะการังนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในถ้ำกัน ว่าข้างในถ้ำนั้นจะสวยงามขนาดไหน และมีอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้างนะครับผม การเดินทางครับ ค่อนข้างระมัดระวังนะครับเพราะว่าหินที่นี่ จะแหลมคมมากนะครับ คิดดูแล้วกันครับว่า เวลาไปเดินป่าธรรมดาใส่รองเท้าเดินป่าไป แต่เวลา มาเดินเขาจริงอ่ะ ดันใส่รองเท้าธรรมดามา
โคตรเจ็บอ่ะพี่
แต่งตัวไม่ถูกงานสักครั้งเลย โอ้ย
น้ำ
โอ้โห
เฮ้ โดนแล้ว
เต็มเต็ม
เฮ้ยนกเชี่ย
ไปครับไปครับไปครับ
จะทางขออนุญาตนะครับ เดินไปไม่ได้แล้วแหละ
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่อยู่ปากถ้ำนะครับ แต่ถ้ำนี้ไม่เหมาะแก่การเดินลงไปนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกัน
มันจะเดินไหมพี่ เฮ้ยน้ำ ผมโดนไปแล้ว
ตกใจเลยผมเอ้ยเลยอีกอะ
ก็ผมไปจับเหมือนที่พี่บอก <laughs> เมื่อกี้ผมลืม ว่าพี่โดนไปแล้ว
ตกใจเลย ก็ ข้างหน้านั้นเป็นถ้ำนะครับถ้ำนั้นค่อนข้างลึกมากนะครับก็ เราไม่เหมาะกับการเดินทางเข้าไปครับอันตรายมากก็ จะถ่ายแค่ปากถ้ำนะครับให้รู้ว่าตรงนี้มีถ้ำอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ได้มีนกบินออกมานะครับก็
เขาแมว
นกก็จะตกใจอยู่ครับผม
เขาแมวพี่
ครับเขาไหนไม่รู้ครับแต่ตอนนี้เราไปอยู่ตรงจุดตรงที่ของเขานะครับ
ลึกไหม
ลึกครับ
โอ้โหพี่ น่ากลัว
ไม่กลัวไม่กลัว
ลึกจริงอะลึกโอ้ลึกมากพี่
เนี่ยที่มีหนามนะเขาเรียกต้นมะยมหิน เนี่ยมีหนามเนี่ยจับไปหนึ่งดอกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อไอ้เนี่ยต้นมะยมหิน
ใช่ต้นมะยมหิน
มันมีหนามด้วยใช่ไหมพี่
มีขึ้นหิน
อ๋อตอนที่พี่จักรเป็นวัยรุ่นคือปีนบ่อยไหมฮะ
เป็น ไม้มีราคาพวกเนี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใส่กระถางประดับสวนแต่ว่าที่นี่น่าจะเป็นเขตที่หวงครับ ใช่ครับห้าม ก็ไม่เหมาะแก่การนำออกไปนะครับก็มาชมกัน ไปถุงมือมา พามาเล่นท่ายากก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวไปอยู่ท่าง่าย หินที่บนบริเวณนี้ครับจะมีเสียงครับ เนี่ยดังแก้งแก้งแก้งครับ เป็นหินแก่งมากนะครับดัง การเดินขึ้นเขาประเภทนี้ครับต้องระมัดระวังนะครับ เด็กไม่สมควรมานะครับผมอันตรายมาก อุปกรณ์เราเตรียมมานะครับ ก็ลืมเอาถุงมือมาอีก เขามี ผ้าไว้ กันหลง
ฮัลโหล
ใช่ โอ้โห
เวส
Amazing โอ้ โห
หากล้อง
ครับตอนนี้ก็เราก็จะเข้าลงไปข้างในถ้ำนะครับ ก็จะไปสำรวจดูข้างล่างถ้ำครับมีจุดน่าสนใจอะไรบ้างครับข้างล่าง ลงมาสู่ที่ข้างล่างถ้ำนะครับผมก็ทางลงขึ้นมานั้นค่อนข้างชันนะครับ ตอนนี้ภายในถ้ำนั้นก็เป็นถ้ำที่สวยงามมากนะครับ ข้างบนนั้นจะเป็นปล่องนะครับ มีต้นไม้ปกคลุม ถ้ามองผิวเผินข้างนอกครับ จะไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นมีถ้ำนะครับ ก็จะมีรูอยู่ไม่ใหญ่มากนัก มีเชือกไต่ลงมาให้เราได้เข้ามาชม ภายในถ้ำข้างล่างครับ ข้างล่างนั้นจะมีขังคาวนะครับ เป็นจำนวนมาก อีกส่วนหนึ่งจะมีถ้ำโป่งโล่งค้างคาวจะไม่มีนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศต่างๆนะครับ ในถ้ำกันว่าจะสวยงามขนาดไหนและ มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างครับผมโอเค เดี๋ยวนะ
ครับ
พอดีไม้ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หุบเขาวิหกนะครับ จะเป็นรูปเหมือนนกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ถึงเรียกว่าหุบเขาวิหก พลาดอย่างแรงไม่ได้เอาถุงมือมา
โอ้โห
เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ
โอ้พี่
เป็นอะไรครับขึ้นมาขึ้นมา
พี่ดีนะ
มาขึ้นไหวไหม
หัวผมไม่ฟาด
มาขึ้นมา
โอ้พี่ดีนะหัวผมไม่ฟาด โอ้โห โอ้โหดู
พี่เจอมาแล้วที่น้ำตกตาดเหือง
โอ้โหพี่
ระบบไปทิศนึง
โอ้ โอ้โห
เมื่อกี้สภาพช้างล้มอะ
โอ้โหพี่
เลือดเลย
ไม่เลือดแล้วหนัง
เป็นไรครับ
โอ้พี่หลังลงดิ
ฮะ
หัวนี่เกือบแตก
เมื่อกี้นะ
เอาคือหินนะมันไม่แน่นลบผมแล้วหินนะมันพลิก
อ๋อ
แล้วก็เลยเท้าผมเหยียบมันก็เลยหงายหลัง
เสียดายไม่ได้ถ่ายไว้นะ ถ่าย มาอยู่ที่ทางขึ้นยอดเขา ภูเขาปะการังนะครับเป็นจุดชมวิวที่มีบันไดเหล็ก ทั้งเขานะครับเป็นการเดินทางที่ขึ้นไปสะดวกสบายนะครับ เมื่อตะกี้นี้เราได้ไป จุดชมวิวลูกที่2นะครับหลังเขาก็ น่ากลัวมาก ก็เดี๋ยวเรามาชมจุดง่ายๆกันนะครับในการเดินทางชมวิวธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนจุดชมวิวยอดเขาปะการังนะครับ ก็เส้นทางก็เป็นเส้นทาง ธรรมชาตินะครับที่ มีการอำนวยความสะดวกสบายในการมีบันไดเหล็กมาให้นะครับ ในการเดินทาง ขึ้นไป เส้นทางนี้ ไม่อันตรายนะครับ แต่ก็ต้องโปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทางขึ้นมา มีลูกมีหลานก็อยู่ในความดูแลให้ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สะพานอาจจะ เกิดการชำรุดได้นะครับ บรรยากาศนั้นค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับสวยงาม เดินชมเหมือนเราเดินบนยอดเขา เหมือนเราอยู่ เดินชมปะการังครับแต่เป็นปะการังบนบกนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายใน ภูเขาปะการังนะครับเป็นภูเขาปะการังมีบันไดเหล็กนะครับ เดินทางได้รอบเขานะครับก็สะดวกสบายนะครับการเดินทางมาที่นี่ บริเวณนี้นะครับเราสามารถเห็น ภูเขาหินปะการังได้เต็ม สองข้างทางนะครับมีบันไดเหล็กทอดยาวลงไปไม่อันตรายนะครับที่นี่นะครับแต่การเดินมาก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินนะครับ บางช่วงบางตอนนี้อาจจะชำรุด บ้างนะครับ ครับข้างหน้านี้ก็เป็นบันไดที่ชำรุดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในการเดินทางเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ จะไปได้ไหมเนี่ย ทางขึ้นมาค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ เป็น ทางสะพานเหล็กนะครับผม ก็เดินทางขึ้นมาก็สะดวกสบายมาถึงจุดนี้แล้ว ก็หายเหนื่อยนะครับ เพราะว่า อากาศเย็นมากตรงนี้ที่ตรงนี้อากาศเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อกันข้างบนดีครับ เพราะว่าทางที่นี่มีการเดินทางที่ คดเคี้ยวมากนะครับ เป็นสถานที่คดเคี้ยวมาก เหมาะแก่การมาพักผ่อนหรือว่าเหมาะแก่การมา ชมศึกษาเกี่ยวกับ ธรรมชาตินะครับ ป่าภูเขาป่าหินแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่จุดชมวิวปลายเขานะครับ เป็นจุดชมบรรยากาศที่งดงามนะครับ เป็นทิวเขาไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ ก็มองเห็นวิวรอบเขา 360 องศาครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าหน้าแล้งนะครับ ต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่ ก็เป็นปลายฝนเข้าหน้าหนาว ก็บรรยากาศแบบนี้ก็ยังมองทำให้เราสดชื่นได้นะครับ ท่านใดยังไม่เคยมาที่นี่ครับ ก็แนะนำให้มาครับที่นี่ครับภูเขาปะการังครับ เป็นต้นไม้ที่โตขึ้นมาแล้วก็โค้ง ลงไป กลับไปที่พื้นหินอีกทีนะครับ เป็นสิ่งที่แปลกตามธรรมชาติที่หาดูได้ยากมากนะครับ